สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟวันนี้เราจะมาพูดถึงความกว้างของสวิงกันนะครับ ความกว้างของสวิงก็คือช่วงที่ไม้กอล์ฟสวิงอยู่ประมาณ ไม้กอล์ฟขนานอยู่กับพื้นลักษณะแบบนี้นะครับ นักกอล์ฟจำนวนมากนะครับ พยายามที่จะสร้างความกว้างนะครับและที่สำคัญที่สุดปัญหามันก็คือว่า ผมพบว่านักกอล์ฟมีปัญหาสร้างความกว้างมากกว่าที่จะยกไม้ขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าความกว้างที่นักกอล์ฟพยายามจะสร้างเป็นความกว้างของปลอมนะครับไม่ใช่เป็นความกว้างของจริงนะครับ แน่นอนนะครับถ้าเกิดท่านเป็นนักกอล์ฟ beginner นะครับหลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะเริ่มต้นเล่นเกมด้วยการยกขึ้นมาก็จะจะฟาดลงไปแน่นอน ความกว้างความรู้สึกลากให้ต่ำและกว้างสำหรับนักกอล์ฟ beginner ที่หัดเล่นกอล์ฟมาไม่นานเป็นเรื่องที่โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดท่านรักกอล์ฟนะครับเล่นกอล์ฟมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วพยายามจะสร้างความกว้างนะครับผมอยากจะให้ท่านหยุดคิดก่อนนะครับว่าไอ้ความกว้างจริงๆเนี่ยมันสร้างมาจากอะไรนะครับคำตอบก็คือความกว้างเนี่ยถูกสร้างมาจากแน่นอนนะครับ pressure หรือแรงกดที่ผมเน้นนักเน้นหนาว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากๆในกอล์ฟสวิงนะครับถ้าจดลูกที่ถูกนะครับแล้วก็ freedom ของแขนนะครับนั่นคือการที่จะสร้างความกว้างนะครับ ถ้าผมสามารถที่จะจดลูกได้ดีนะครับและเคลื่อน pressure ได้ดีในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็จะมีความกว้างที่กำลังดี ในสวิงของผมเองนะครับผมไม่จำเป็นต้องต้องเหยียดให้มันยิ่งกว้างยิ่งดีนะครับยิ่งกว้างยิ่งไกลนะครับซึ่งจริงๆอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะคลาดเคลื่อนนะครับอย่าลืมว่าความกว้างมีความเสี่ยงของตัวมันเองด้วยนะครับถ้าเราดูนักกอล์ฟประเภทตีไกลนะครับระดับที่ สี่ร้อย หลาขึ้นไปนะครับกับนักกอล์ฟที่เป็น tour player คนที่เราเห็นที่แข่ง Masters นะครับเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของความกว้างนะครับเพราะอย่าลืมว่าทั้งสองคนนะครับนักพวก long hitter กับ tour player เล่นคนละกีฬากันนะครับพวกที่กว้างมากๆก็สามารถกว้างมากๆได้ ความแม่นยำในการที่จะปะทะลูกในการรักษาทุกอย่างหน้าไม้มันก็ยากเช่นเดียวกันนะครับ พวกตีไกลคือประเภทสิบลูกหาเจอได้ลูกเดียวนะครับถ้ามันสี่ร้อยหลาก็ชนะนะครับแต่นักกอล์ฟที่เป็น tour player ในการที่จะเล่นกอล์ฟสิบแปดหลุมเราจำเป็นที่จะต้องมีระยะที่ดีที่สุดนะครับแต่เราก็จะต้องควบคุมมันได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นความกว้างเนี่ย ในเมื่อมันมาจาก pressure แล้วเนี่ยความกว้างที่กว้างกว่าแน่นอนมันไกลกว่าแต่มันก็ต้องมีอะไรที่จะต้องระวังนะครับอย่าลืม นักกอล์ฟที่พูดว่าตีไกลนะครับแล้วเขามีความกว้างเนี่ยก็เพราะว่าเขามีแรงกระชากในช่วงแรกที่มันแรงมากนะครับความกว้างมันก็เลยกว้างแต่ไม่ได้เกิดจากเขาพยายามกว้างด้วยการดันแขนนะครับเขากว้างมาจากโมเมนตัมที่เขาจะใส่มันสุดแรงเกิดนะครับ ในเวลาที่จะต้องสอนนักกอล์ฟที่เพิ่งหัดใหม่นะครับยังคุมหน้าไม้ยังคุมแนวไม้ได้ไม่ดีนักนะครับผมก็จะเริ่มจากการสร้างความกว้างที่กำลังดีแต่อยู่ในการที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะครับผมจะแนะนำนักกอล์ฟคนนั้นให้ จดลูกรู้สึกว่ารักษา pressure ไว้ด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาเล็กน้อยนะครับยังมีโมเมนตัมอยู่นะครับแต่ pressure ก็อยู่ซ้ายมากกว่า สร้างสวิงที่ ไม่กว้างมากนะครับแต่มีความกว้างพยายามกำลังพอดีนะครับ ตัวทุกอย่างอยู่ในที่ แล้วก็ตีลูกออกไปนะครับ ให้มีความแม่นยำรักษาหน้าไม้รักษา face ให้ดีก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเริ่มที่จะสร้างโมเมนตัมที่เร็วขึ้น กว้างขึ้น ยาวขึ้นไปเองตามธรรมชาติของโมเมนตัมนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะดูความกว้างและสร้างความกว้างด้วยการพยายามเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับ และแน่นอนว่า เวลาเราพูดถึงการตีเหล็กที่ต่างกันนะครับ โดยเฉพาะอย่าง wedge นะครับ เมื่อเทียบกับ driver แล้ว wedge จะต้องมีความแคบมากกว่า driver อยู่แล้ว ก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีความพยายามจะสร้างโมเมนตัมเราไม่พยายามจะตี wedge ให้ได้ สองร้อย หลา เราจะ keep น้ำหนักอยู่ซ้าย สร้าง pressure ในการที่จะ swing wedge ก็จะมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะแคบกว่า driver ซึ่งเป็นอะไรที่เรา ยืนอยู่บนแท่นทีนะครับ ยืนกว้างกว่าพยายามที่จะสร้างโมเมนตัมที่กว้างกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นความกว้างของสวิงเป็นสิ่งที่ดีนะครับตราบใดถ้ามันเป็นของจริง ถ้าท่านอยากรู้ว่าความปากกากว้างของสวิงที่ดีเป็นยังไง ไปดู episode ในเรื่องของ pressure ในการที่จะเข้ามาจดลูกนะครับ เราจะใช้ pressure ในการที่จะเหวี่ยงไม้กอล์ฟไป กว้างได้แค่ไหน แค่นั้นเป็นพอนะครับ ขอบคุณ Adidas Golf Thailand นะครับแล้วถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟท่านใดนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการสร้างความกว้าง หรือจะเป็นเรื่องใดก็ตามทีที่อยากให้ผมทำ episode ขึ้นมานะครับ แจ้งมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะครับ และนี่คือรายการ fifteen Club สนับสนุนโดยร้าน Golf First ชั้น สอง ธนิยะพลาซ่า และที่สนาม Drive ธนบุรีถนนพระรามสองครับ